สวัสดีครับ เอฟ ซี ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เราก็มาไลฟ์ริมน้ำได้เพราะว่าวันนี้มีแดดนะครับ นี่นะครับที่เราได้พบเจอจาก ใต้รังปลวกนะครับ ที่เราได้พบเจอจากใต้รังปลวกนะครับ ก็เป็น สีลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เราพบเจอ ใต้รังปลวกนะครับ สีสันก็จะออกอย่างนี้นะครับ ออกลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะมีประกายลุ้งมั่งเขียวนะครับ เขียวมั่งนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับที่เราวันนี้เราได้มา เราก็มาชมกันต่อไป นะครับว่า อันนี้ก็อันนี้ก็อีกก้อนหนึ่งนะครับ เราจะให้ชมนะครับ นี่ก็จะออกเขียวน้ำเงินนะครับ ออกน้ำเงินเขียวนะครับ ส่วนด้านนี้ก็นะฮะ ที่เกิดใหม่นะครับ ก็จะมีความแวววาว นะครับ มีความแวววาวนะครับ แต่ที่ก้อนนะครับ นะครับ นี้ก็เป็นยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ หลังจากที่เราเข้าไป ค้นหา นะครับ หลังจากที่เราเข้าไปค้นหา ก็ได้พบ สายแร่ต่างๆนะครับ เราได้พบสายแร่ต่างๆนะครับ ก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ออกเขียวออกน้ำเงินนะครับ เขียวน้ำเงินนะครับ โทษนะครับ เพราะว่า อยากจะให้มาโดนแสงนะครับนี่แหละนะครับ ออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่า แต่ละชนิดแต่ละก้อนเนี่ยก็จะ แตกต่างกันออกไปนะครับ เม็ดนี้ก็จะมี แสงประกายแวววาวนะครับ ถ้าเราพลิกออกมาอย่างนี้นะครับ นะ ก็จะออกเขียวนะฮะ เขียวน้ำเงิน เปลือกแมงทับนะครับ เขียวน้ำเงินเปลือกแมงทับนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรา สามารถ มาไลฟ์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นะครับ ออกลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ เพราะว่าเราก็ ไม่ค่อยได้พบเจอ เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่ นะครับ ลักษณะนี้ครับ อยู่ใต้รังปลวกนะครับ อยู่ใต้รังปลวกนะครับ ก็เป็นสายแร่เขาอุ้มคืน นะครับ เป็นสายแร่เขาอุ้มคืน นะครับ เพราะว่าจะออกเขียว น้ำเงิน เหลืองนะครับ เขียวน้ำเงินเหลืองนะครับ อันนี้ก็ยี่สิบแปด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่พูดนะครับ ก็จะได้เห็นของใหม่ๆอันนี้ก็แดดก็ล่มละ แดดล่มลงตกแล้ว แดดไม่มีแล้ว นะครับ ลักษณะก็จะออกลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งเม็ดนะครับ ออกลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ทราบว่า แสงจะพอหรือเปล่านะครับ อืมก็น่าจะพออยู่นะครับ ออกนี้นะครับ จะ พลิกไปตามแสงนะครับ พลิกไปตามแสงนะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ